วันนี้มีรถเข้าใหม่น่าสนใจมานำเสนอนะครับสำหรับคันนี้เลยนะครับ Honda Civic นะครับ FC หนึ่งจุดแปด อี แอล นะ ย้ำว่าเป็น หนึ่งจุดแปด อี แอล ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ แต่คันนี้เนี่ยบอกเลยว่าของแต่งเนี่ยมูลค่าหลายหมื่นแน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาชมว่าคันนี้มีของแต่งอะไรบ้างนะ และคันนี้ประวัติชัดเจนมากๆนะ รถมือเดียวออกห้างป้ายแดงนะครับ เจ้าของเก่าเนี่ยเป็นลูกค้าของเรานี่แหละ เอารถมาขายออกนะครับ เพราะว่าเปลี่ยนคันนะ อัปเกรดขึ้นไป คันนี้ ไมล์น้อยด้วย และสีขาวมุก เดี๋ยวผมพามาชม ของแต่งมูลค่าเท่าไหร่มีอะไรบ้างมาชมกันนะ สำหรับคันนี้นะครับ บอกเลยว่า ถ้าสังเกตด้านหน้าก่อนเลยนะ ก็คือกระจังหน้า ถ้าเป็น หนึ่งจุดแปด อี แอล กระจังหน้าเนี่ยจะเป็นสีโครเมียมนะครับ แต่คันนี้เนี่ย ไปแต่งให้มันเป็นเหมือนกับรุ่น หนึ่งจุดห้า เทอร์โบนะครับ ก็คือเป็นกระจังหน้าสีดำนะครับ ในส่วนของตัวนี้เนี่ยมูลค่าเนี่ย จะอยู่ที่ สามพันหกร้อย บาทนะ อันนี้คือข้อมูลที่ผมหามาจากอินเทอร์เน็ตนะครับ เปลี่ยนเป็นกระจังหน้าสีดำตรงนี้นะครับ สามชิ้น หนึ่ง สอง สาม จะอยู่ที่ สามพันหกร้อย นะครับ และ ตามมาด้วยสเกิร์ตรอบคันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสเกิร์ตด้านหน้า สเกิร์ตด้านข้างนะ ตัวนี้เป็นเอ่อสเกิร์ตรุ่นโมดูโลนะ โมดูโล ตัวนี้ก็จะอยู่รวมสเกิร์ตหน้าหลังแล้วก็ด้านข้างเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หมื่นห้าพัน นะครับ หมื่นห้าพัน คันนี้บอกเลยว่าแต่งมาเยอะมาก และยังมีรายละเอียด detail ยิบย่อยอย่างเอ่อตัวนี้นะครับ ด้านข้างก็จะมีแต่งเป็นแบบเขาเรียกว่าเอ่อ เขาเรียกว่า ลิ้นอ่าเขาเรียกว่าลิ้นนะครับ ลิ้นข้างของซามูไร ก็จะอยู่ประมาณพันหนึ่งพันกว่าบาทนะครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับ ก็ จะมีตกแต่งอันนี้ แล้วก็ในส่วนของด้านหลังนะครับ ตัวนี้ที่ตกแต่งมานะครับ จะเป็นแผงบานเกล็ดกระจกบานหลังนะครับ ตัวนี้เนี่ยเอ่อตกแต่งมาเนี่ย น่าจะเป็นเพราะว่า เจ้าของเนาะน่าจะชอบสไตล์ประมาณแบบ Lamborghini อะไรประมาณนี้นะครับ มันก็จะมี รุ่นที่มันจะดีไซน์ด้านหลังประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่ชอบนะ ถามว่าข้อดีคืออะไรนะครับ ข้อดีอย่างเดียวเลยคือสวยตกแต่งแล้วดูสวยดูเท่สำหรับคนที่ชอบ ส่วนข้อเสียนะครับ ก็บางทีก็จะ บดบังทัศนวิสัยในการมองเห็นด้านหลังนะครับ อ่า ทีนี้เรามาดูกันต่อด้านหลัง สเกิร์ตด้านหลังก็อย่างที่บอกนะครับ ของโมดูโลนะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ย ให้ดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยไม่ใช่แบบติดธรรมดานะ เป็นหลอดไฟด้วย เดี๋ยวผมจะลองเบรกให้ดูและไฟท้ายจะขึ้นตรงนั้นด้วยนะครับ อ่า ขึ้นไหม นี่นะครับ บอกเลยนะครับว่าสวยมากเลยนะครับสำหรับตัวไฟท้ายที่ตกแต่งเพิ่มขึ้นมานะครับ นี่มูลค่าก็น่าจะหลายบาทอยู่ แต่ยัง ไม่รู้นะว่ามูลค่าเท่าไหร่ แต่รู้สึกน่าจะประมาณ เกือบพันนะครับ เกือบพัน แล้วก็จะมีพวกกรอบไฟท้ายนะครับ กรอบไฟท้ายโครเมียมนะครับ สปอยเลอร์นะครับ แล้วก็เนี่ย ด้านข้างตัวนี้ก็เหมือนกัน อ่าลืมแจ้งมูลค่าตัวนี้นะ เอ่อ ตัวนี้เนี่ยจะอยู่ที่ สี่พันแปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ แล้วก็ในส่วนตัวด้านข้างตัวนี้กระจกหลังด้านข้างนี้ แปดร้อยเก้าสิบ บาท นะครับ กระจกมองข้างตัวนี้ก็ตกแต่งมาเหมือนกันนะครับ ก็ถือว่าสวยนะครับ สำหรับใครที่ชอบแต่งรถเนี่ย หรือชอบรถแต่งนะ คันนี้เนี่ยผมว่าเหมาะแน่นอน มีตกแต่ง Type R Greedy นะครับ แล้วก็ล้อแม็กนะครับ ล้อแม็กตัวนี้เนี่ยก็แต่งมาเหมือนกันนะครับ เป็น R Emotion นะครับ ขนาด สองสองห้าทับสี่ห้า อาร์ สิบแปด นะครับ เป็นแม็กขอบ สิบแปด นิ้ว สีดำ แล้วก็เป็นลายนี้เลยนะครับ ผมเช็คมูลค่าดูน่าจะอยู่ประมาณวงละ ห้าพันสองร้อย บาทนะครับ วงละ ห้าพันสองร้อย แล้วก็มีดิสเบรกเบมโบนะครับ เบมโบตัวนี้สีแดงตัดกันลงตัวเลยทีเดียว โอเค นอกจากภายนอกจะตกแต่งมาแล้วภายในก็ตกแต่งมาเหมือนกันนะ เดี๋ยวผมพามาชม นี่ ภายในเจ้าของเก่าก็จะเน้นสไตล์เอ่อดำตัดแดงนะ ดำแดงนะครับ อย่างคอนโซลต่างๆอะไรอย่างนี้ก็ตกแต่งให้เป็นขอบสีแดงนะครับ อย่างที่บอกว่าเจ้าของเก่าน่าจะชอบแบบสไตล์แบบ Lamborghini นะครับ เห็นไหมปุ่มกด push start ตรงนี้เนี่ย อันนี้คือเหมือนของ Lamborghini เลยนะครับ นี่เท้าขึ้นมาแล้วก็ อ่ะแล้วก็แท่นเบรกแท่นคันเร่งนะครับ ก็แต่งมาเหมือนกันนะครับ นี่ นี่ครับ สตาร์ทติดง่ายเลยนะครับ ภายในนะครับโดยรวมถือว่าสวยเลยทีเดียวนะสำหรับคนที่ชอบแต่งรถนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์คันนี้กันหน่อย เลขไมล์คันนี้นะครับอยู่ที่ แปดหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด กิโลเมตรนะครับ แปดหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด กิโลเมตรนะครับสำหรับคันนี้ใครนะครับที่สนใจบอกเลยว่าคันนี้ก็วิ่งไม่ได้เยอะมากนะ แถมของแต่งเนี่ยหลายหมื่นแน่นอน คือถ้าให้มาไล่ทีละชิ้นว่ามูลค่าเท่าไหร่เนี่ย ผมว่า มี มันน่าจะอยู่ประมาณ เจ็ดแปด หมื่นนะ ถ้าของแต่งมูลค่าทั้งหมดน่าจะอยู่ประมาณ เจ็ดแปด หมื่น เกือบแสนเลยทีเดียวก็ว่ากัน อ่ะ นอกจากพวกของแต่งพวกนี้แล้วเนี่ย อย่างกล้องถอยนะครับ กล้องกล้องหน้ากล้องหลังอะไรเงี้ยเขาก็ติดมาให้นะ ไม่ใช่แค่กล้องหน้ากล้องหลังมันเป็นกล้องบันทึกเหตุการณ์ด้วยนะครับ ในเวลาที่เราเข้าเกียร์ถอย ตรงนี้จะมีกล้องให้อยู่แล้วนะครับ ด้านล่างออปชันที่รถให้มามีกล้องให้อยู่แล้ว แต่ส่วนที่เสริมมาตรงนี้นะครับ เป็นกล้องบันทึกเหตุการณ์นะครับ ช่วยบันทึกเหตุการณ์เวลาที่เราขับขี่ แล้วก็มีพวกรอบความเร็วต่างๆนะครับ มีตัวแสดงผลอยู่ที่ตรงนี้นะครับ มันก็จะสะท้อนตรงกระจก ก็ถือว่าสวยเลยทีเดียว เรียกง่ายๆว่าคันนี้แต่งมาครบแล้วนะครับ อย่างเนี่ยด้านข้างนะครับ คอนโซลด้านข้างเนี่ยก็ตกแต่ง Kevlar ต่างๆมา ถือว่าคันนี้แต่งมาเยอะ แต่งมาทั้งคันแล้วนะครับ แต่ว่าเครื่องยนต์นี่เดิมๆนะ เดี๋ยวผมพาดูด้านหลังนะ ให้ดูด้านหน้าแล้วยังไม่ดูห้องโดยสารนะครับ ส่วนตัวผมว่าภายในนี่ไม่ได้แต่งมาเยอะเกินไปนะครับ ถือว่าสวยลงตัวเลยนะครับ ก็ดำตัดแดงมันก็เป็นอะไรที่ดูสปอร์ตนะ อย่างคอนโซลเนี่ยก็มี Kevlar อะไรเงี้ยเข้ามาติดเข้ามาแปะเพิ่มความสปอร์ตเข้าไปอีกนะครับ นี่ คิ้วนะครับก็มี หมดทุกฝั่งนะครับ อย่างที่บอกว่าคันนี้แต่งมาแบบว่า ครบแล้วแหละ ถ้าคนที่ชอบแต่งรถเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วนะครับ และที่สำคัญนะ เครื่องยนต์คันนี้เนี่ยไม่ได้แต่งไม่ได้ทำอะไรเลย เครื่องยนต์นี้เดิมๆนะครับ นี่ มาดูห้องเครื่องคันนี้กันนะครับ นี่แหละสิ่งที่ผมชอบที่สุดสำหรับคันนี้นะ ก็คือภายนอกกับภายในเนี่ยมันแต่งมาเยอะมาก แต่งมาสวย แต่งมาสปอร์ต แต่ว่าเครื่องยนต์เนี่ยมันไม่แต่งอะไรเลยนะครับ เพราะอย่างเต็นท์รถมือสองเหมือนเรานะ เราจะเน้นเรื่องความเดิมนะครับ เดิมๆเนี่ยสวย สำหรับผมนะ ถ้าเครื่องแต่งมาอะไรเงี้ย มันจะเฉพาะกลุ่มไปหน่อยนะ เพราะบางคนไม่ได้ชอบเครื่องแต่งนะครับ และในส่วนของ เอ่อความเดิมของรถนะครับน็อตเนี่ย ไม่เคยขัดนะครับ ไม่เคยมีรอยขยับเลยนะครับ นี่แก้มข้างนะครับ คานหน้า ทุกอย่างยังอยู่ในสภาพเดิมนะครับสติกเกอร์จากโรงงานนะครับ นี่ สีแต้มนะครับ สีแต้มจากโรงงานต่างๆ ยังอยู่ครบหมด เพราะฉะนั้นเรื่องความสวยเดิมคันนี้ไม่เคยชนหนัก ไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยน้ำท่วมแน่นอน นะครับ คันนี้มีเอ่อ ใส่ Air โฟร์ มาด้วยนะเนี่ยอันนี้เป็น Air โฟร์ ของ King นะ King Speed นะครับ ก็ใส่แค่ Air โฟร์ มา เวลาที่แบบเหยียบคันเร่งอะไรอย่างนี้รอบก็จะมาไวกว่า คันเร่งเบาอะไรประมาณนี้นะ ก็ไม่ได้แต่งอะไร เครื่องยนต์ก็เดิมๆนะครับ โอเค ทีนี้ เราได้ดูความสวยของรถคันนี้กันแล้วนะครับ ความสวยความเดิมแล้วก็ของแต่งต่างๆ มูลค่าก็อย่างที่บอกนะว่าน่าจะมี เจ็ดแปด หมื่นแน่นอนนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดของเรื่องราคารถคันนี้นะครับ คันนี้นะครับ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ บอกเลยนะว่าป้ายแดงเนี่ยราคาอยู่ที่ เก้าแสนหกหมื่นสี่พัน บาท ป้ายแดงเนี่ยขายอยู่ เก้าแสนหกหมื่นสี่พัน บาท เท่ากับว่าคันนี้ประหยัดจากป้ายแดงไปถึง สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาท และที่สำคัญโฉมนี้ ไม่มีขายแล้วนะครับสำหรับป้ายแดง เพราะว่าเปลี่ยนโฉมเป็น เอฟ อี เรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยแต่ว่าในมุมมองของผมนะ เอฟ ซี เนี่ยผมว่ามันดูสวยกว่า เอฟ อี มันดูสปอร์ต ดูโฉบเฉี่ยวมากกว่า สำหรับใครที่ชอบคันนี้นะครับ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ได้นะครับ พร้อมของแต่งทั้งหมดนี้เลยนะเนี่ยใครที่ชอบของแต่งผมให้ของแต่งไปพร้อมทั้งหมดนี้เลย แต่ถ้าใครไม่ชอบของแต่งแต่ชอบรถคันนี้เนี่ย ก็สามารถถอดได้เหมือนกัน อ่าผมจะถอดให้แหละว่าของแต่งมีอะไรบ้างผมสลับออกให้หมดเลย ถ้าเกิดไม่อยากได้ของแต่งสำหรับวันนี้ก็ขอ จบคลิปรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่อง YouTube ของเรานะครับ รถมือสองมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ